สวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่นุนะครับจะมาทำคลิปกับน้องภูมิแล้วก็พี่หญิงนะครับมาเอาชีวิตรอด 24 ชั่วโมงในรถ ได้ไหม
ได้
เดี๋ยวเราจะใช้ชีวิตกันอยู่ในรถ 24 ชั่วโมงเลยนะครับมีกติกาด้วยนะครับมีฉลากจับนะครับนี่เดี๋ยวไปรอฟังบนรถแล้วกันแต่ตอนนี้เรามาดูรถแล้วก่อนนะครับ 24 ชั่วโมงที่เราจะต้องไปเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์นะครับอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ของพี่นุนะครับมีกระเป๋ากล้องขาตั้งกล้องนี่นะครับกระเป๋าเสื้อผ้าเราจะเอาไปแค่คนละ1ชุดจะมีที่อาบน้ำหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับอันนี้โน้ตบุ๊กพี่นุ แล้วก็มีผ้าห่มด้วยหมอนเพราะเดี๋ยวเราจะนอนกันในรถเลยนะครับเดี๋ยวพอตอนถึงเวลานอนเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องหาที่แบบปลอดภัยแล้วก็จอดแล้วก็พับเบาะแล้วก็นอนในรถเลยนะครับเราขึ้นรถเลยดีกว่าพร้อมไหมน้องภูมิมาพร้อมแล้วไฟกันหน่อย1
พร้อม
2 3ไปเลย ทุกคนก่อนเราจะออกเดินทางนะครับเดี๋ยวพี่นุจะต้องเติมน้ำมันให้เต็มถังนะครับนี่ตอนนี้เราเติมน้ำมันกันก่อนเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับน้องภูมิเริ่มทำท่าแบบง่วงนอนแล้วนะเดี๋ยวน้องภูมิก็จะนอนเพราะว่าถึงเวลานอนพอดีเพราะว่าเราออกมาเนี่ยตอน 11 โมงเนาะ11 โมงเนี่ยน้องภูมิเขาก็จะนอนประมาณช่วงเที่ยงนะครับดังนั้นเดี๋ยวน้องภูมิเขาจะนอนประจำอยู่แล้วนะครับเริ่มเหมือนง่วงนอนแล้วใช่ปะ
ใช่
เดี๋ยวการเดินทางครั้งนี้นะครับเราจะมีกติกาอยู่อย่างหนึ่งก็คือทุก100กิโลเมตรนะครับเราจะมีการจับฉลากนะครับว่าเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือว่าตรงไปนะครับก็ตอนนี้นะครับระยะกิโลของที่รถเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยสังเกตอันนี้นี่ 8,535 ตอนนี้เราก็จะจับฉลาก1ครั้งนะครับแล้วเราจะไปจับฉลากครั้งตอน 8,635 นะครับซึ่ง 24 ชั่วโมงเนี่ยถ้าขับรถกันยาวๆเนี่ย100 กิโลเนี่ยแป๊บเดียวนะครับประมาณ 1-2 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับกติกาอีกอย่างนึงก็คือเราจะลงรถได้เฉพาะเข้าห้องน้ำอนุญาตให้ลงไปเข้าห้องน้ำได้นะครับเพราะว่าพี่นุมากับพี่หญิงกับน้องภูมิไงถ้าเกิดว่ามากับเพื่อนๆนะครับอาจจะแบบว่าห้ามลงไปเข้าห้องน้ำเลยอะไรเงี้ยอาจจะมีจัดกับเพื่อนๆอีกสักคลิปหนึ่งตอนนี้มากับครอบครัวก่อนนะครับมาเราอยู่ที่ปั๊มปตท.นะครับถ้าเราเลี้ยวขวานะครับจะลงใต้มันจะไปจังหวัดนครสวรรค์ถ้าเราไปทางซ้ายเนี่ยเราจะไปที่จังหวัดตากนะครับซึ่งจะขึ้นเหนือดังนั้นเราจะมาจับฉลากกันเลยครับ คนแรกที่จะจับฉลากเป็นใครดี ให้ภูมิจับเหรอ ให้น้องภูมิจับฉลากครับ ถือไว้ถือไว้ถือไว้ซ่อนไว้ก่อนหนึ่งลูกนะหนึ่งลูกเดียวนะ ผมไว้ตอนนี้น้องภูมิก็จับฉลากไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันว่าเราจะได้ไปทางซ้ายทางขวามันมีตรงไปด้วยนะตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มปตท.เนี่ยมันตรงไปไม่ได้นะตอนนี้ก็คือต้องเป็นซ้ายหรือขวาเท่านั้นนะให้แม่หญิงดูดิไหนครับมันจะมีเขียนไว้หลายอย่าง ขวาใช่ไหม
ขวา
เราต้องไปทางขวานะครับก็คือขับลงทางใต้ไปนครสวรรค์นะครับเดี๋ยวเราจะจับฉลากงบกันซึ่งวันนี้นะครับมีงบให้เยอะนิดนึงนะครับเนื่องจากมาครอบครัวนะฮะอันนี้อย่าเพิ่งว่าพี่นุนะเพราะว่าเวลาถ่ายคลิปกับทีมงานเนี่ยพี่นุจะใช้งบน้อยๆเพื่อแบบให้มันสนุกไงแต่จริงๆแล้วเบื้องหลังเวลาเรากินอะไรกับทีมงานเนี่ยก็เต็มที่อยู่แล้วนะครับแต่วันนี้มันจะเป็นการใช้เงินเพื่อกินจริงๆเลยแล้วอยู่บนรถจริงๆเลยดังนั้นจะมีงบให้เยอะนิดนึงนะครับเริ่มต้นที่500บาทอันที่2 1,000 บาทแล้วก็อันที่3 1,500 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูว่าใครจะได้เท่าไหร่มันจะมีเลข1 2 3นะถ้าเกิดว่าได้เลข1คือ500เลข2 1,000เลข3 1,500 บาท หญิงจับห้ามดูห้ามดู น้องภูมิจับน้องภูมิจับ อันที่เหลือพ่อนุดูก่อนเลยพ่อนุได้เลขอะไร เลข3 <laughs> พ่อนุได้เลข 3ภูมิเท่าไหร่ครับเลขอะไรครับ
ต่อไปภูมิ
เลขหนึ่ง
น้องภูมิได้เลข1 500 บาทส่วนพี่นุนี่ 1,500 บาทของพี่หญิงก็ 1,000 บาทนะครับน้องภูมินี่500จะกินไม่หมดแล้วเหลือ
1,000 บาท
รวมกันทั้งหมด3คนนี่เท่าไหร่เนี่ย
ยัง
3,000
3,000 เลยเหรอ
มีอีก
โอ้โหสรุปพี่นุได้ 1,500 น้องภูมิได้
500
500 แล้วแม่หญิงได้ 1,000 นะครับ
1,000 บาท
คือสรุปอีกทีวันนี้พี่นุจะต้องเสียตังค์ 3,000 บาทนะครับโอเคงั้นเราเดินทางเลยเดี๋ยวเราจะไปทางใต้นะครับแล้วอีก100กิโลเนี่ยเราจะมาจับฉลากกันอีกทีนะครับไปรัดเข็มขัด Let's go
Go!
ทุกคนเราออกจากบ้านมายังไม่ทันถึง50กิโลนะครับตอนนี้คือน้องภูมิเนี่ยหลับไปก่อนแล้วนะครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่เขตจังหวัดนครสวรรค์แล้วนะครับพี่นุบอกกับน้องภูมิว่าจะพาแวะดูลิงนะครับดังนั้นจุดที่เราผ่านนครสวรรค์เนี่ยก็จะมีเขาหน่อนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะขับเข้าไปดูลิงกันโดยที่ไม่ได้ลงจากรถนะครับเพราะว่าพี่นุก็ไม่ได้มาเขาหน่อนานแล้วนะเดี๋ยวจะลองขับไปดูว่าตอนนี้ลิงเป็นยังไงบ้างในช่วงที่มีโควิดที่เขาไม่ได้ท่องเที่ยวกันครับแล้วคนดูก็จะได้ไปดูกันด้วยนะครับ ทุกคนตอนนี้นะครับมีการสลับตำแหน่งนิดนึงก็คือพี่นุนะครับให้พี่หญิงไปขับนะครับตรงนี้มันเป็นจุดท่องเที่ยวเดี๋ยวพี่นุจะต้องคอยถ่ายคลิปนะครับพี่นุก็เลยมานั่งข้างหลังกับน้องภูมินะครับแล้วตอนนี้นะครับมาถึงเขาหน่อที่มีลิงแล้วนะครับนี่นะครับโอ้นี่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  ลิงออกมาจากป่าแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูอีกจุดตรงที่มันแบบมีลิงเยอะๆนะครับแล้วก็เราจะเอาโดรนบินตามให้ดูด้วยนะครับเพราะว่าเราออกไปนอกรถไม่ได้นะ
ไม่รู้ ที่เราก่อนได้ปะ
ซื้อขนมให้ลิงนะเอางบใครเอาตังใคร
ถูก
เอาตังภูมินะภูมิมีตัง500นะใช่ป่ะหญิง แล้วภูมิจะเอาตังซื้อขนมให้ลิงนะ โอเคโอเคน้องภูมิขอเบิกงบเพื่อจะซื้อขนมให้ลิงเดี๋ยวให้แม่ค้าก็เอามาให้น่าจะมาอยู่แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาโดรนนะครับบินข้างนอกนะครับเพื่อบินตามเราดูบรรยากาศของลิงข้างนอกนะครับไป เมื่อกี้นะครับเราลองเอาโดรนบินมานะครับสรุปว่าเหมือนลิงมันจะกลัวแล้วมันจะหนีหมดเลยนะคราวนี้เราก็เลยแบบว่าเก็บโดรนดีกว่านะครับแล้วเราก็กำลังจะเข้าไปในวัดแล้วนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่มีลิงเยอะมาก
นี่ดูบ่อนี้
นี่เจอลิงแล้ว นี่นะครับกำลังประชุมอะไรกันอยู่เนี่ยเข้าไปเลย ตอนนี้เราเจอร้านขายอาหารลิงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองถามคุณตานะครับ คุณตาขนมมันถุงเท่าไหร่ตา
100 50 20
เอา20 บาทถุงนึง20 บาทได้ไหม
ได้
ลองดูก่อนว่า20 บาทถุงขนาดไหนนะ นี่ครับ20 บาทครับ
ครับโชคดีครับ
โอเคครับขอบคุณครับน้องภูมิใช้งบเป็นคนแรกนะครับ20 บาทเหลือ480นะครับอันนี้ซื้อมากินเองหรือซื้อให้ลิงฮะ
ไม่จริง
ซื้อให้ลิงนะเดี๋ยวเราลองไปดูว่าเราไปให้ลิงตรงไหนดีปะผมจับไว้ตอนนี้เรามาถึงจุดที่เราจะให้อาหารลิงแล้วนะเดี๋ยวมาดูก่อนมีลิงเปล่าตรงเนี้ยตอนนี้ยังเงียบอยู่นะครับน้องภูมิต้องค่อยๆเทไปก่อนนะน้องภูมิลองเทก่อน
อามาโน่มันมากินแล้ว
เฮ้ยมาแล้วเหรอเอามือหยิบแล้วก็คว้างออกไปเลย อย่างนั้นแหละหลายๆอันดิอย่างนี้นะเทไปเลยนะ นี่ตอนนี้เราเทไปข้างล่างแล้วนะครับ
เดี๋ยวดิบพูนดิบ
น้องภูมิหยิบเลย เอ๊ะตัวนี้ไม่ค่อยกินเท่าไหร่อ่ะ ส่วนตัวนี้ไม่ค่อยชอบแล้วเอ้ยกินใหญ่เลยอ่ะตอนแรกทำท่าเหมือนไม่กินนะน้องภูมิรีบโยนนะเดี๋ยวมันมาแย่งที่มือ ไปแล้วนี่ไปแล้วครับมีลิงมากินนิดหน่อยเองสงสัยมันจะอิ่มอ่ะนี่นะครับหรือว่ามันไม่กล้าเข้ามาเพราะมีตัวใหญ่อยู่ เหลืออีกครึ่งถุงไปเราไปจุดหน้าบ้างไป ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อแล้วนะครับแวะดูลิงนิดเดียวพอต่อไปเราจะต้องเดินทางต่อเข้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นี่นะครับตรงนี้มีแม็กไดทูนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปหาซื้ออะไรกินนะครับไม่ต้องลงจากรถเนาะ
เนี่ย
เราดูป้ายก่อนไหม
เอาเบคอนดังอะไร
นี่นะไม่เอาเบคอนดังเลยนะภูมิเอาเฟรนช์ฟรายนี่เหรอ
ใช่ นี่
super cheese เหรอ
นู่น
ตัว
สีเหลือง
การ์ตูนอะ <laughs> มันเอาไม่ได้
A few moments later.
เหมือนอาหารเราจะมาแล้วนะครับ โอเครับก่อนไปเดี๋ยวเราไปหาที่จอดกินกัน ตอนนี้เราได้อาหารแล้วนะครับของพี่หญิงเนี่ยสั่งไป159 บาทนะครับ
199
199เหรอของพี่หญิง199เปิดงบอันแรกนะครับก็สั่งอะไรมากินบ้าง
เป็นเบอร์เกอร์ชีสแล้วก็มี
มีเบอร์เกอร์ชีสแล้วก็
เฟรนช์ฟราย
ได้เฟรนช์ฟรายเป็นชุดนะแล้วก็ได้น้ำแก้วหนึ่ง
น้ำแก้วหนึ่ง
หมดไป
199
199 บาทส่วนของพี่นุก็จะสั่งเป็นเซตไก่นี่เลยนี่เป็นเซตไก่แล้วก็คือมันเป็นเซต159 บาทแล้วก็ได้เฟรนช์ฟรายด้วยได้เฟรนช์ฟรายอันใหญ่เลยนะครับแล้วก็น้ำโค้กอีกแก้วหนึ่ง นี่นะครับส่วนของน้องภูมิเขาเอาเฟรนช์ฟรายไงพี่นุกับพี่หญิงก็ได้เฟรนช์ฟรายมา2อันเลยก็เดี๋ยวเอาเฟรนช์ฟรายมาให้น้องภูมิน้องภูมิก็จะไม่เสียงบในครั้งนี้นะครับซื้อของเกิน200 บาทนะครับเขาก็แถมไอติมมาอีก1ถ้วยเดี๋ยวไอติมนี่แบ่งกันกินเนาะรอบนี้น้องภูมิก็ไม่เสียเงิน นะครับเสียค่าอาหารลิงไปเมื่อกี้20 บาทนะครับนั้นเดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่า นะครับ กินได้ปะ
ใช่
นี่นะครับอันนี้แฮมเบอร์เกอร์เลยนะ
เนื้อเป็นชีส
เป็นเนื้อชีส ส่วนน้องภูมิก็ นี่นะครับ นี่นะครับเราก็ต้องแบบ ใช้ชีวิตในรถนะครับตลอด 24 ชั่วโมงไม่ว่าจะกินหรือว่านอนนะครับขอยกเว้นเข้าห้องน้ำอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเราเดินทางกันต่อครับขอกินแป๊บนึง แล้วก็กินอาหารกันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะต้องเดินทางต่อแต่ว่าตอนนี้นะครับมันใกล้ที่จะถึง100 กิโลพอดีเลยข้างหน้านะครับถ้าเราตรงไปเนี่ยมันจะเป็นจังหวัดชัยนาทตรงเข้าไปอีกก็ไปกรุงเทพเลยนะครับแต่ว่าถ้าเราจับฉลากได้เลี้ยวซ้ายเนี่ยเราจะต้องไปพิษณุโลกถ้าเลี้ยวขวาไปจังหวัดอุทัยนะครับมาต่อไปนะครับเราจะต้องจับฉลากนะครับเดี๋ยวน้องภูจะเป็นคนกำหนดนะครับว่าจะไปซ้ายขวาหน้าหลังออกมาเลย โอเค ได้อะไรครับได้อะไรนี่ได้เลี้ยวซ้ายนี่เลี้ยวซ้ายนะครับซึ่งมันจะไปจังหวัดพิจิตรแล้วก็ถ้าตรง100 กิโลเลยน่าจะไปถึงจังหวัดพิษณุโลกเลยนะครับไปเลย นี่นะครับเราต้องเลี้ยวซ้ายนะครับไปพิษณุโลกพิจิตรนะครับเลี้ยวซ้ายไปเลยเลี้ยวซ้ายไปเลย ทุกคนตอนนี้นะครับเรามาถึงพิจิตรนะครับ เอาผมถือให้พ่อดิพี่ครับซื้อข้าวโพดหน่อยอันนี้ถุงเท่าไหร่
20 บาทครับ
ข้าวโพดด้วยเหรอ
โคตร30
เอาอย่างละถุง
เนาะ
ฮะ
ปูไข่อะ
ก็นี่ไงพ่อซื้อไข่แล้วสองอันก็เป็น
50ครับ
50 บาท
ขอบคุณคร
ครับ
ับ
นี่ทุกคนครับตอนนี้นะครับพี่นุก็ใช้งบเพิ่มนะครับอีก50 บาทเพราะพี่นุมีตังค์เยอะไงมี 1,500นะครับเดี๋ยวได้ไข่นกกระทามาแล้วก็ข้าวโพดนะครับเราเดินทางกันมาเกือบครึ่งวันแล้วนะ 4:30 แล้วนะครับเราออกมาตั้งแต่ 11 โมงนะครับก็เดี๋ยวคิดว่าอีกประมาณสักไม่ถึง1 ชั่วโมงก็ถึงจังหวัดพิษณุโลกแล้วนะครับ
กินได้ปะ
ภูมิจะกินป่ะเดี๋ยวพ่อแกะให้
กินนะ โอเคปะ
เดี๋ยวพ่อแกะให้ภูมิ ทุกคนตอนนี้นะครับเราก็มาถึงจังหวัดพิษณุโลกนะครับที่เรามาถึงเนี่ยเป็นช่วงตอนเย็นพอดีนะครับตอนนี้ก็ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วตอนนี้ประมาณ1 ทุ่มนะครับตอนนี้เรามาจอดปั๊มปตท.นะครับเพื่อที่จะทำธุระส่วนตัวนะครับก็คือเข้าห้องน้ำมีล้างหน้าล้างตาอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ตรงข้างหน้านี้นะครับมีเซเว่นนะครับแต่ว่าเรายังไม่หิวนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเมืองเนี่ยเราไม่ต้องลงจากรถแต่เราสามารถสั่ง Grab Food Panda หรือว่า Delivery ต่างๆเนี่ยมาส่งให้เราได้นะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่หิวกันเดี๋ยวเราจะไปเข้าห้องน้ำกันที่ปั๊มปตท.แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็จะมาจัดเบาะนะครับจัดที่หลับที่นอนไว้เลยเพราะว่าน้องภูมิเนี่ยจะนอนประมาณ2 ทุ่มใช่ไหม จัดเบาะให้น้องภูมิเลยนะครับเราก็วันนี้เราก็จะเดินทางต่อนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าเราจะได้เดินทางไปที่ไหนตอนนี้อยู่พิษณุโลกแล้วถ้าเราจับได้ทางซ้ายเราจะต้องขึ้นไปจังหวัดอุตรดิตถ์แต่ถ้าเราจับได้ทางขวาเราจะต้องไปพิจิตรอำเภอสักเหล็กอะเนาะแต่ว่าถ้าเราจับได้ตรงไปเราจะต้องไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ไปทางไหนนะครับโอเคตอนนี้เดี๋ยวเราขอทำธุระส่วนตัวก่อนเนาะ
A few moments later.
น้องภูมิครับเดี๋ยวพ่อนุจะพับเบาะนะน้องภูมิต้องไปอยู่ด้านหน้าก่อนได้ปะให้น้องภูมิไปอยู่ด้านหน้าก่อนนะครับเดี๋ยวพ่อนุจะต้องพับเบาะนะครับเราเอาผ้าห่มหมอนที่นอนอะไรเงี้ยมาพร้อมหมดแล้วนะ
ระวังสายเบลต์นะ
โอ้โหของเต็มเลยเป็นผ้าห่มนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะจัดปูที่นอนอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเรียบร้อยเหมือนกันไม่น่าจะมีอะไรมาก อ่ะ นี่กระเป๋าจะอยู่อย่างนี้ตอนนี้ก็โล่งแล้วน้องภูมิลองนอน
น้องโง่ตรงไหน
น้องภูมิมานอนฝั่งนี้ อันนี้เป็นเบาะเล็กฝั่งนี้เบาะใหญ่ อันนี้ไม่หญิงนอนงี้เหรอพี่นุลองนอนให้ดูก่อนครับทุกคนว่ามันนอนได้เปล่าเนี่ยเห็นป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้ไว้โทรศัพท์ มาทุกคนมานอนได้ไหมน้องภูมิยืดขาดีๆหน่อยลองนอนให้ดูหน่อยครับน้องภูมิ นี่นะครับ เฮ้ยนี่ข้างบนก็คือมันจะแบบเห็นดาวแล้วต้องเปิดกดเปิด นี่เปิดเอาอากาศข้างนอกเข้ามาด้วยนะครับ
ร้อน
ร้อนเลยใช่ไหมข้างนอกอากาศร้อนนะ
ร้อน
ขาก็ยืดได้นะแต่ถ้าอย่างพี่นุก็เอียงนิดนึงอย่างนี้มันยังไม่สุดเท่าไหร่สรุปแล้วเราก็จะนอนประมาณนี้นะครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้ยังไม่นอนจะทำเบาะอย่างนี้ไว้เลยให้น้องภูมิอยู่อย่างนี้เลย
เอา
ครับผม
ทองหน่อย
ทำอะไรอะ
ส่องน้อยส่องน้อย
น้องภูมิจะเข้าไปทำอะไรอะ
อูนี้ไหน
เออเขาจะปูที่นอน
อ๋อที่นอนไม่เรียบร้อยนะครับโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพ่อจะกลับไปขับรถแล้วนะ น้องภูมิก็จะอยู่ที่นี่นะครับตอนนี้ยังไม่หิวแล้วกันใช่ปะ
ยังอ่ะ
มีใครหิวอะไรไหมน้องภูมิหิวอะไรไหมครับ
ยังไม่หิว
เอานมปะ
น้ องภูมิน่าจะใกล้นอนแล้วล่ะใช่ไหม ส่วนพี่นุก็ยังไม่หิวอะไรแต่ว่าเดี๋ยวพี่นุจะเป็นคนขับนะครับแล้วต่อไปนะครับน้องภูมิจะเป็นคนจับฉลากนะว่าเราจะไปทางไหนต่อ นี่ไม่มองด้วยโอเคเอามาให้พ่อดูตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย ตรงไป เฮ้ยวันนี้เราได้ครบเลยวะเนี่ยเราออกมาเราได้เลยนะเลี้ยวขวาแล้วพอถึงคอนสวรรค์เราก็เลี้ยวซ้าย แล้วอันนี้เราก็ตรงไปอีกอ่ะคือครบ3อันเลยนะโอเคเดี๋ยวเราจะตรงไปข้างหน้านะนั้นเราจะต้องมุ่งหน้าไปทางจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับไปลุยกันต่อเลยตอนนี้นะครับพี่นุก็กลับมานั่งในตำแหน่งของคนขับรถแล้วนะครับนี่เดี๋ยวเราจะขับกันไปต่อนะน้องภูมิก็จะอยู่ข้างหลังนะครับนี่ เดี๋ยวจะเจออะไรก็คอยติดตามด้วยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยเมื่อกี้ลืมบอกว่าตอนแรกเหมือนน้องภูมิจะนอนแต่ตอนนี้บอกไม่นอนแล้วนะครับเหมือนอยากเล่นมากกว่า ไป
เดี๋ยวก็ง่วง
เอาครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่นุก็ขับรถมาอีกสักพักหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4 ทุ่มแล้วนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ปั๊มปตท.อีกจุดหนึ่งนะครับแถวแถวอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับเดี๋ยวพี่นุก็ยังไม่ง่วงเท่าไหร่ก็อาจจะขับไปอีกสักชั่วโมงหนึ่งแต่ว่าตอนนี้นะครับพี่หญิงกับน้องภูมิเนี่ยก็คือนอนข้างหลังแล้วนอนสบายเลยนะครับดูเอาผ้าห่มมาเยอะด้วยจริงๆอากาศข้างนอกนี่ร้อนมากนะครับแต่ว่าข้างในรถนี่มันก็แบบเปิดแอร์อากาศเย็นสบายโอเคเดี๋ยวพี่นุจะเดินทางต่อเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวไปดูกันอีกทีว่าวันนี้พี่นุจะไปจอดนอนที่ไหนแต่ที่คิดว่าจุดที่จอดนอนก็น่าจะเป็นในปั๊มปตท.นี่แหละเพราะว่ามันดูปลอดภัยดีไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่าตอนนี้พี่นุก็จะไม่มีคนถ่ายให้แล้วเพราะว่า พี่หญิงกับน้องภูมินอนแล้วตื่นอีกทีตอนเช้าเลยส่วนพี่นุก็ยังไม่ง่วงน่าจะอีกสักชั่วโมงหนึ่งไปครับ ทุกคนครับตอนนี้นะครับเวลาประมาณเกือบ5 ทุ่มนะครับตอนนี้เรามาถึงที่จังหวัด เพชรบูรณ์เหมือนว่าข้างนอกมันมีหมอกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับมันมัวมากเลยนะครับแล้วกล้อง GoPro เนี่ยตอนกลางคืนมันถ่ายไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับทุกคนเดี๋ยวพี่นุไปหาที่จอดรถก่อนดีกว่า ทุกคนครับ ตอนนี้นะครับเรามาถึงที่เพชรบูรณ์เนี่ยกันเป็นเวลา5 ทุ่มพอดีเลยนะครับ ตอนนี้นะครับพี่นุก็มาจอดที่ปั๊มปตท.นะครับ5 ทุ่มแล้วนะครับยังมีคนเยอะเหมือนกันแล้วก็น่าจะมีรถมาจอดนอนนะครับเมื่อกี้เห็นนะครับนี่เลยพี่นุคิดว่าเดี๋ยวพี่นุจะจอดรถแล้วก็นอนที่ตรงนี้นะครับเพราะว่าในปั๊มปตท.นี้ก็ดูปลอดภัยดีนะครับแล้วก็ มีกล้องวงจรปิดแล้วก็เซเว่นเนี่ยก็เปิดตลอดเวลาเลยนะครับส่วนพี่หญิงกับน้องภูมินี่ก็หลับสบายไปเลยเพราะว่าอากาศในรถเย็นนะครับดูรอบๆแล้วนะครับก็น่าจะไม่มีอะไรถ้าเข้าห้องน้ำก็สามารถไปได้เลยตอนที่นอนอยู่นะครับพี่นุก็จะไม่สตาร์ทรถนะครับเนื่องจากว่ามันมีข่าวที่เขาสตาร์ทรถนอนไว้เนี่ยแล้วก็มีเสียชีวิตอะไรเนี่ยมันน่าจะเกิดจากการที่ควันจากท่อไอเสียเนี่ยวนเข้ามาในรถมันไม่เหมือนกับตอนที่เรารถวิ่งนะถ้ารถเราวิ่งอยู่เนี่ยควันมันจะออกไปแล้วก็วิ่งหนีควันมาไงแต่ถ้าเราจอดนิ่งๆแบบอยู่กับที่นานๆเนี่ยมันไม่ควรจะสตาร์ทรถแล้วก็นอนนะครับเพราะว่าอาจจะมีควันหมุนเวียนเข้ามาในรถจนทำให้เรา ขาดอากาศหายใจได้นะครับดังนั้นวันนี้เดี๋ยวตอนที่พี่นุนอนเนี่ยพี่นุก็จะดับรถนะครับแล้วก็จะเปิดกระจกไว้ นะครับ4ด้านเปิดไว้ประมาณนี้ ให้มีอากาศหายใจนะครับแล้วตอนนี้ข้างนอกก็น่าจะอากาศเย็นด้วยเพราะว่าตอนนี้เรามาอยู่ที่เพชรบูรณ์แล้วมันอยู่บนยอดเขานะครับแต่ตอนนี้มืดๆเนี่ยมันมองไม่เห็นอะไรเลยเดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยพี่นุจะถ่ายให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวดับรถเลย ปรับกระจกไว้4ด้านนะครับ ในรถนะครับจะมีลมผ่านจากกระจกทางซ้ายไปขวาขวามาซ้ายทั้ง4ประตูทำให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคืนนี้นะครับพี่นุน่าจะต้องขอตัวนอนก่อนนะครับเพราะว่า5 ทุ่มแล้วแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับเจอกันใหม่อีกทีสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนตอนนี้นะครับจุดที่เราจอดรถอยู่เนี่ยก็เช้าแล้วเนาะแล้วก็มีรถมาจอดข้างๆเต็มหมดเลยนะครับส่วนพี่หญิงกับน้องภูมินะครับตอนนี้กำลังไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปล้างหน้าล้างตาที่ห้องน้ำของปตท.นะครับตื่นนอนกันมาสักแป๊บแล้วพี่นุตื่นก่อนนะครับพี่นุตื่นแล้วพี่หญิงก็ตื่นแล้วพี่นุก็ไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วก็มาที่รถนะครับเรารอพี่หญิงกับน้องภูมิมาแล้วก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินกันตอนนี้8 โมงเมื่อวานเราออกมา11 โมงนะครับจะ24 ชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวตอนกินเนี่ยเราก็จะต้องไม่ลงจากรถเหมือนกันนะพอเราขอลงจากรถแค่ตอนที่เข้าห้องน้ำเท่านั้นตอนนี้เหมือนน้องภูมิกับพี่หญิงจะมาแล้วนะครับโน่นมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาขึ้นรถเลย เฮ้ยน้องภูมิมาแล้วครับ น้องภูมิอาบน้ำแล้วใช่ปะ
แล้ว
โอเค เดี๋ยวเราจะลุยกันต่อนะคือช่วงนี้เดี๋ยวน่าจะเหลือแค่หาอาหารเช้ากินให้ได้นะครับโดยที่ต้องอยู่บนรถตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยเราก็จะขับรถแล้วก็พาทุกคนเนี่ยดูบรรยากาศตอนนี้น่าจะเอาโดรนบินได้แล้วงั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนเลยครับ
ไก่ตัวเท่าไหร่อะคะ
เอาตัวหนึ่งเลย
เอาตัวหนึ่งมีข้าวเหนียวไหมคะ เอาข้าวเหนียว20ค่ะ
เอาข้าวเหนียวหญิงซื้อเหรอ
ข้าวเหนียวเองซื้อก็ได้
เดี๋ยวแบ่งไก่ให้กินไก่ย่าง150 บาทนะครับไก่ย่างวิเชียรบุรีเฮ้ยจริงๆเขามีแบบส้มตำเลยนะเดี๋ยวแต่ว่าเอามากินบนรถคือมันจะแรงไปไงสรุปแล้วนะครับทริปนี้นะครับพี่นุใช้ไปแล้วนะครับร้านแม็ก159แล้วก็มีข้าวโพดกับไข่อะตรงสี่แยกไฟแดงตรงพิจิตรอะอีก50 บาทไก่ย่างวิเชียรอีก150นะครับเพราะว่าค่าข้าวเหนียวเดี๋ยวพี่หญิงเอา20นะ มาแล้ว ขอบคุณครับไหนขอดูหน่อย150 บาท
ไก่นี่ข้าวเหนียว
เฮ้ยเดี๋ยวไปหาที่จอดรถที่มันปลอดภัยนิดนึงโอเคไป ตอนนี้นะครับก็ได้จะเป็นมื้อเช้าของพี่นุนะครับนี่ไก่ย่างวิเชียรนี่ครับกับเขาเลยอันนี้น่าจะเป็นน้ำจิ้มมะขามเดี๋ยวลองชิมดูรสชาติจะเป็นไง เนื้อเขาหมักเลย หมักอะไรไม่รู้ว่า อร่อยมาก ภูมิกินไหม
ไม่หิว
ภูมิยังไม่หิวนะหญิงเอาไหมเดี๋ยวให้น่องชิ้นหนึ่งแลกกับข้าวเหนียวอยากกินข้าวเหนียว
คือไม่รู้อยากกินข้าวเหนียวใช่ไหมอ่ะ
เอาเปล่า
ให้ถุงหนึ่ง
ถุงนึงแลกกับน่องอันหนึ่งนะ เนี่ย
เอาน่องติดสะโพกดิ
เอาคอไหมชอบกินคอไหม
ไม่เอา ไม่เอา
หอมอร่อยมาก น้ำจิ้ม น้ำจิ้มมะขามอ่ะตอนนี้นะครับน่าจะครบ24 ชั่วโมงแล้วนะครับตั้งแต่ที่เราออกบ้านมา 11 โมงเนาะเดี๋ยวกินตรงนี้เสร็จเนี่ยพี่นุคิดว่าภารกิจก็น่าจะจบเท่านี้นะครับกับการอยู่ในรถ 24 ชั่วโมงนะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวทริปหน้านะครับจะพาเพื่อนๆมาบ้างแต่ถ้าเพื่อนๆมาเนี่ยมันจะต้องแบบห้ามลงจากรถเลยนะครับอันนี้พี่นุ อะไรฟิวไปข้างหลัง คือรถซิ่งเยอะมากนะแถวนี้เขาค้อพี่นุมากับครอบครัวเนี่ยก็มีเด็กด้วยแล้วก็ มีเด็กก็มา ก็มีเด็กด้วยแล้วก็มีพี่หญิงด้วยอะไรเงี้ยก็ต้องมีการเข้าห้องน้ำนะครับก็มีอนุโลมนิดนึงแต่ถ้ามาพี่เติ้ลพี่โยพี่นุคุงอาจจะมีภารกิจไม่เข้าห้องน้ำเลยนะครับอันนี้แย่งซีนหรือเปล่าครับ
ใช่
แย่งซีนหรือเปล่าครับ คลิปนี้นะครับพี่นุพี่หญิงแล้วก็น้องภูมินะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเรากันเยอะๆด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย